ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับวันนี้วันที่สิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้ครับวันนี้ผมออกมาเที่ยวแรกแห่งหมานกับมาเจอพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับวันนี้ครับป๋าไพโรจน์จัดหนักเด้อครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งของไอการเกษตรบ้านแมดเด้อครับนี่แหละครับรถเกี่ยวเขาของไอการเกษตรบ้านแมดครับพี่น้องครับนี่แหละครับผู้ใดสิมาติดต่อกับมาครับพี่น้องครับกำลังเกี่ยวเขาอยู่ครับตอนนี้ครับอยู่แถวกุดผือเนี่ยครับพี่น้องครับ มาเด้อครับผู้ใดมาจ้างมาติดต่อกับมาครับพี่น้องครับนี่แหละครับไอการเกษตรบ้านแมดครับพี่น้องครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับรถพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับป๋าไพโรจน์จัดหนักครับนี่นะครับตามที่เห็นนี่แหละครับ
อากาศดี
กำลังเกี่ยวข้าวเจ้าหน้าปังปีหกสิบเจ็ดอยู่ครับพี่น้องครับข้าวเจ้าซี่เก้าครับพี่น้องครับราคากันถือว่ายังดีอยู่ครับเก้าบาทห้าสิบกว่าครับพี่น้องครับเนี่ยตามเห็นนี่แหละครับ
ไปขับรถเกี่ยวข้าวตรงเนี่ยอากาศดีเลย
กับผู้ใดขายหลายๆก็หลายๆครับพี่น้องครับเพราะว่าข้าวแปลงนี่เพิ่นนั่นว่านนั่นปุ๋ยหมากครับพี่น้องครับ
ตมบ่มีน้ำมันวะ สิตมมันก็บ่มีเด้
เขาเพิ่นก็เลยดีตั้งเขาตั้งดีครับพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้ว่านปุ๋ยยูเรียเด้อครับนี่นะครับเขาซี่เก้านี่ครับเพราะว่าผมถามเจ้าของหน้าเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับตามที่เห็นนี่นะครับ
แล่นง่ายเด้บัด อ่า ฝนสิตกมาก่อน
นี่นะครับพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับป๋าไพโรจน์จัดหนักครับพี่น้องครับนี่แหละครับ เกี่ยวเขาตั้งตรงสวยงามเลยครับนี่นะครับหน้าปังปีของเกียรติครับพี่น้องครับ ครับนี่แหละครับไปเด้อครับผู้ที่ไปจ้างเพิ่นก็ไปครับตอนนี้ครับเพิ่นก็เกี่ยวอยู่ครับแล้วกุดปื้อแล้วครับปานนี้ก็สิแล้วมั้งครับพี่น้องครับนี่แหละครับอากาศก็ดีน้ำครับฝนก็ตกน้ำแน่เมื่อเช้าก็บ่ตกแห้งครับพอลิ้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็หาโมงกว่าสิเที่ยงแล้วก็อากาศดีครับพี่น้องครับตามที่เห็นนี่แหละครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกริ่งให้ก่อนครับมีสำหรับแม่เด้อครับพี่น้องครับไปครับไปชมรถเกี่ยวข้าวพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์เด้อครับพี่น้องครับป๋าไพโรจน์จัดหนักครับปีนี้ครับปีหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ไปครับไปชมรถเกี่ยวข้าวเลยครับพี่น้องครับไปเลยครับผม ครับนี่แหละครับรถเกี่ยวข้าวพ่อเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ครับหรือว่าป๋าไพโรจน์จัดหนักครับพี่น้องครับเพิ่นบ่มีรถเกี่ยวข้าวอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นก็มีรถตีดินปั้นดินก็มีครับก็ไปจ้างก็ไปซื้อเพิ่นได้ครับเพิ่นผลิตให้ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับตามที่เห็นนะครับพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับพี่น้องครับตามที่เห็นนี่นะครับ
มาครับพี่น้องครับประชมรถเกี่ยวข้าวพ่อเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ต่อครับพี่น้องครับป๋าไพโรจน์จัดหนักครับนี่แหละครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับของไอ้การเกษตรบ้านแม่เด้อครับ นี่แหละครับกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้ครับ เกี่ยวข้าวกอขอซีเก้าครับพี่น้องครับราคากับเก้าบาทกว่าครับเก้าบาทห้าสิบพุ่นละครับ ไปครับไปชมเลยครับอย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์กดกริ่งก่อนครับมีสารแม่เด้อครับพี่น้องครับ ครับนี่แหละครับรถเกี่ยวข้าว พอเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ครับพี่น้องครับป๋าไพโรจน์จัดหนักเด้อครับนี่แหละครับ ไอ้การเกษตรบ้านแมดก็จัดหนักคือกันครับนี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับ ผู้ใดสิมาติดต่อมาจ้างเพิ่นก็มาครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวกอขอซีบเก่าอยู่ครับ เขาตั้งตรงงามครับพี่น้องครับเขาหน้าปังปีนี้ครับฟ้าวมาเกี่ยวครับเดี๋ยวฝนตกลงมายุ่งยากอีกครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมเสียมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับนี่แหละครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถหกล้อเด้อครับพี่น้องครับก็ได้ครับนี่แหละครับหกล้อขนเขาก็มีครับมีรถเกี่ยวเขาน้ำครับไปก่อนละครับสวัสดีครับผม